สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Owl Wanderer กับอันค่ะนะครับ แล้วเรากำลังกลับกันมาอยู่ในช่วงไหนดูดี นะครับผมไหนดูดีคลิปนี้ก็กลับมาชั่นกันอีกครั้งนะครับผมกับคอนเทนต์เพลงฟัง T-Pop นั่นเองกับน้องๆวงนี้เลยวง ATLAS นั่นเองนะครับผมก็กลับไป reaction น้องๆ ATLAS กันอีกครั้งหลังจากที่คราวที่แล้วล่าสุดที่เราได้ reaction ไปก็คือจะเป็นเพลง เป๊ะใช่ไหมก็คืออันนั้นก็คือแบบว้าวทั้งตัวเพลงตัวคอนเซปต์มากๆเลยนะครับผมแล้วก็มาในคลิปนี้ที่เราจะมา reaction กันก็จะเป็นการ ปล่อย เอ็ม วี แล้วก็เพลงเพลงใหม่ที่ปล่อยออกมาวันนี้เลยที่ ตอนประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่าตลกร้ายหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ Bad Comedy นั่นเองนะครับผมก็คือตรงตัวเลยเนาะก็ เพลงนี้ดูจากแบบพวกภาพโปรโมทคอนเซปต์ต่างๆรวมถึง teaser ที่เขาปล่อยออกมาเป็น teaser หนึ่ง teaser สองเนาะก็น่าจะมาใน way เพลงช้าเนาะน่าจะเป็นเพลงช้าที่เป็นแบบเพลงผิดหวังอะไรอย่างงี้เราดูจาก story ที่เขาปล่อยออกมาดูมีความแบบมีรักสามเศร้าอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ เอ็ม วี เพลงนี้ก็ได้นางเอก เอ็ม วี เป็นน้องอาอาย โฟร์อีฟ นั่นเองแล้วก็ความรักสามเศร้าที่ว่าก็คือมีน้องอาอายน้องแทสแล้วก็น้องเออร์วินนั่นเองแต่ว่าไม่แน่ใจว่า story จะออกมาเป็นแบบไหนแต่คิดว่าด้วยสไตล์เพลงน่าจะโดนจริตอันพอสมควรเลยทีเดียวด้วยความที่เราเป็น คนชอบฟังเพลงช้าเพลงที่ emotional หน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เพลงนี้ได้แบบโปรดิวเซอร์ที่เคยร่วมงานกับน้อง ATLAS กันมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับผมก็คือ URBOYTJ นะครับผมมาทำเพลงเพลงนี้ให้นั่นเองนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปฟังเพลงเต็มๆแล้วก็ดู เอ็ม วี กันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปดู เอ็ม วี กันเนี่ยฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อ่านด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลงตลกร้ายหรือว่า Bad Comedy จากน้อง ATLAS กันเลยนะครับผมไปดูกันเลย เอาแล้วนะผมก็ไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดู เอ็ม วี เพลงตลกร้าย Bad Comedy จากน้อง ATLAS กันเลยนะครับผมไปเริ่มดูกันเลยนะครับ อุ๊ย เปิดมาก็เป็นซีนซีนจูบเลยเหรอ น้องแทสกับน้องอาอายลูก สองมักเน่ของสองวง <laughs> อ่าแบบว่าเออวินมา ที่เรียกว่าถูกจังหวะไหม
ได้เลย ได้สิ
อันนี้เสียงไนท์ปะใช่ไหม
เรื่องที่เธอขอกันขอกันได้เลย ที่วันนี้เธออยากเป็นใจให้เขา
เหมือนเป็นแบบ นักแสดงเหรอใช่ไหม
ก็พอ เข้าใจ เรื่องแค่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อันนี้เสียงภูมิใช่ไหม
เกิดขึ้นได้ก็แค่เรื่องธรรมดา
อ๋อเหมือนแบบว่า แพทน่าจะเป็นผู้กำกับหรือเป็น
ก็แค่เป็นคนที่ตรงใจเธอและใจทำยังไง I don't even know what I'm supposed to say or how I feel.
ทีม กำกับอะไรอย่างนี้เนาะ
แค่เธออยากคบเขาแต่จะไม่ทิ้งฉัน
เหมือนเป็นแบบว่าใน story ใน มหาลัยเนาะใช่ไหม
ในในใจของเธอ สรุปว่าฉันรู้ว่าเขาที่เธอแค่
มีความแบบกลิ่นอาย URBOYTJ ชัดเจนมาก
ให้เป็นคนคุยหรือควรเป็นใคร ให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธี เธอรู้ไหม
เหมือนแททแอบชอบแต่เหมือนว่าสองคนนี้เขาก็ชอบกันอะไรอย่างงี้ไหม อุ้ยมีท่าเต้นด้วย อันนี้เนี่ยท่าใน teaser เอ้ยช็อตใน teaser
อยากจะได้รู้ I said I'm sorry 'cause I can't let you go. You're on my mind every day and night.
แต่ต้องบอกเลยแบบแททลุคใส่แว่นอันนี้คือแบบ อุ้ยอย่าตีกันลูกอย่าตีกัน
ก็เพราะเขาเป็นคนที่ตรงใจเธอและเธอให้ทำยังไง I don't even know what I supposed to say or how you feel.
แค่เธออยากคบเขาแต่จะไม่ทิ้งฉัน
อุ้ย
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไรได้อยู่ตรงไหนในใจของ
อ่านี่ไงซีนในแบบ teaser อันนี้ก็คือซีนจูบอีกหนึ่งซีน
ให้เป็นคนคุยหรือควรเป็นใคร ให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธีเธอรู้ไหม
โอ้โหเสียงไนท์
ไม่คำเลย
อ้าวแสดงว่าแบบเหมือน เหมือนแททเป็นคนปฏิเสธ ก่อนเหรอหรือยังไง อ่าละครเวทีแบบอวกาศมากละครเวที เอ๊ะหรือว่าแบบอาอายก็ยังมีใจให้แททอยู่ หลังละครจบ เอามีอะไรอยากจะบอกแกนะ อ๋อเหมือนแบบให้ มันผ่านละครไปก่อนอะไรอย่างนี้หรอ เอ๊ะยังไงอ้าว สรุปคืออาอายกับแททก็คือยังชอบกันแต่คนที่ผิดหวังกลายเป็นเออร์วินเหรอคืนก่อนการแสดง ยังไงนะ อ๋อ
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไรได้อยู่ตรงไหนในใจของเธอ สรุปว่าฉันรู้
แก จะแบบว่า แอบเป็นเรือผีได้ไหม <laughs> เออร์วินแททแททเออร์วินได้ปะช็อตช็อตจบเมื่อกี้ คือเพลงช้าก็ยังมีท่าเต้นอยู่นะ แล้วคือแบบ vocal เลิศมากแต่ท่าเต้นสับอยู่ เว้ย ช็อตเหมือนแบบตอนเริ่มเลย อุ้ยมี to be continue ด้วย แสดงว่าต้องมีแบบเรื่องราว story ต่อจากนี้หรือเปล่าหรือแบบเพลงต่อไปหรือยังไงเฮ้ย น่าสนใจมากๆนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยแล้วก็ recap กันตอนท้ายนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม อะไรนะครับผมก็จบแล้วผมกับการ reaction MV เพลงตลกร้ายหรือว่า Bad Comedy จากน้องๆ ATLAS นั่นเองนะครับผมก็เรามาพูดถึงตัวเพลงก่อนละกันเนาะก็ อย่างที่บอกไปในตอน reaction เลยว่าแบบขึ้นมาแล้วแบบนิดเดียวคือ รู้เลยเนี่ยสมกับเป็นแบบว่าเพลงของ URBOYTJ มากคือกลิ่นอายความ มีลายเซ็นชัดเจนมากในเพลงนี้เอาจริงๆถึงแบบ ไม่ได้รู้มาก่อนว่าแบบ Produce by URBOYTJ ก็น่าจะเดาได้ไม่ยากนะคือแบบสไตล์เพลงแบบค่อนข้างชัดเจนมากเนาะเพราะแบบ URBOYTJ ก็เป็นอีกหนึ่งต้องเรียกว่าหนึ่งโปรดิวเซอร์มือทองของวงการ T-pop ยุคปัจจุบันมากๆนะครับผมหลายๆเพลงที่เขาทำออกมาก็คือแบบฮิตมากๆเนาะแล้วก็ เพลงนี้ก็อย่างที่บอกคือตัวตนความเป็น URBOYTJ ชัดมากในเพลงนี้เนาะมีความแบบ เป็นเพลงช้าที่มี groove อะมันมีความฮิปฮอป มีความแบบเหมือนแรปเหมือนร้องสไตล์ที่มีความแรปหน่อยเข้าไปในในตัวเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งเพลงที่ คือตอนแรกอะคิดว่าในดูจากใน teaser หรือว่าคอนเซปต์ต่างๆคิดว่ามันจะเป็นเพลงที่ช้ากว่านี้แล้วก็หรือว่าเป็น มีความเศร้ากว่านี้อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าพออ่าพอฟังจริงๆก็อาจจะไม่ได้ช้าขนาดนั้นเนาะแล้วก็มันเป็นเพลงเศร้าแหละแต่มันไม่ได้เศร้ามากขนาด deep อะไรมากมายนะครับผมแต่ว่า พอมันเป็นออกมาเป็นแบบนี้มันก็ทำให้ฟังง่ายขึ้น สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบเพลงช้ามากหรือเพลงเศร้าจัดๆก็อ่านว่าเพลงนี้ก็ฟังได้ฟัง ฟังง่ายฟังสบายนะครับผมแล้วก็มันมี groove ที่มันจะไป relate ต่อในส่วนของการเต้นอะไรเงี้ยเนาะก็คืออย่างที่เราเห็นตอนท้าย เอ็ม วี ว่ามันมีการเต้นมี choreograph ด้วยนั่นแหละนะครับผมก็ แต่โดยรวมชอบนะเพลงนี้เอ่อดูเป็น เนื้อหาที่ค่อนข้างชัดเจนนะมันเหมือนเป็นการถ่ายทอดมุมมองอันนี้อ่านอ่านเดาจากตัว meaning ของตัวเพลงบวกกับงานภาพด้วยเนาะเหมือนเป็นการถ่ายทอดมุมมองอ่านไม่แน่ใจรู้สึกว่าเหมือนเป็นการถ่ายทอดมุมมองของ เอาจริงๆเรามองได้สองแง่นะคือเป็นมุมมองของแทดในในเรื่องในในใน story ก็ได้ หรือพอไปถึงตอนจบ เอาจริงๆก็เป็นมุมมองของเออร์วินได้เหมือนกันเนาะก็เลยแบบ มันได้ทั้งสองตัวละครนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ เอ็ม วี ก็คือ อันว่า เอ็ม วี เขาสื่อออกมาดีนะนะครับผมเป็น เอ็ม วี ที่อันเนี้ยเป็น เอ็ม วี ที่เน้น story เลยไม่ได้เน้น lip sync เลยนะครับผมอาจจะมีแบบ ซีนเต้นตอนท้ายนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับผมแต่แต่โดยหลักๆคือไม่ได้เน้น lip sync เน้น story ล้วนๆแล้วก็ เหมือนเป็นการดำเนินเรื่องโดย มุมมองแล้วการดำเนินเรื่องตัวของตัวละครของแทดเนาะเป็นหลักเท่าที่แบบจับสังเกตจากตัวในตัว เอ็ม วี แล้วก็เป็นมุมมองของแทดที่มีต่ออ่าทั้งอาอายแล้วก็เออร์วินด้วยนะครับผมก็เหมือนเป็น story ของ อันนี้เดาว่าน่าจะแบบ คือมันเป็นช่วงของ มหาลัยเนาะคิดว่าอันนี้เหมือนเป็นชมรมการละครหรือ เป็นแบบคณะนิเทศหรืออะไรงี้ละมั้งเนาะก็คือที่เป็นที่ต้องทำงานทำ ละครเวทีขึ้นมาอะไรเงี้ยนะแล้วก็แทดน่าจะเป็นผู้กำกับนะครับผมหรือว่าทีมกำกับนั่นแหละแล้วก็เออร์วินกับ อาไอน่าจะเป็นนักแสดงอาจจะเป็นพระเอกนางเอกของ ของ stage นี้หรือว่าของละครเวทีนี้นั่นแหละนะครับผมแล้วก็เหมือน แทดกับอาไอตอนแรกอ่านเข้าใจว่าอ่าตอนเริ่มเริ่มเรื่องเหมือนแทดจะแอบชอบอาไอแต่อาไอไปชอบแล้วก็สนิทกับเออร์วินมากกว่าแต่เพราะมันมันมีมาเฉลยตอนหลังที่แบบว่า เหมือนอาไอก็จะเป็นคนแบบ บอกความรู้สึกแหละเหมือนเป็นฉากที่เหมือนจะไปจูบแทดแต่อันนั้นอะแล้วแทดก็บอกว่า มันแทดแบบอ่าถอยตัวออกมาแล้วก็บอกว่าเหมือนหลังจากจบละครเวทีจะมีอะไรจะบอกเหมือน อันนี้คาดเดานะว่าเหมือนแทดอาจจะอยากให้โฟกัสกับละครเวทีก่อนเรื่องความรักเอาไว้ทีหลังอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่จริงๆทั้งที่ตัวเองก็ รู้สึกดีกับอาไอเนาะพอตอนนี้มันมาเฉลยว่าคืออาไอก็รู้สึกดีกับแทดแทดก็รู้สึกดีกับอาไออะไรเงี้ย แต่ตอนแรกเราดูเหมือนแบบอาไอเขาจะชอบทางเออร์วินอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วพอพอมา ตอนท้ายที่เหมือนแบบ อ่าที่ละครเวทีจบที่แทดยืนเหมือนจะเดินออกไปแล้วก็ยืนกลับมาตบมือให้เหมือนแบบ ยินดีด้วยอะไรเงี้ยแต่อาไอก็ส่งสายตากันมาแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบว่าสองคนน่ะเขาเริ่ม sync กันแล้วแล้วก็ที่ ซีนที่แบบเออร์วินหันมาที่ยืนอยู่ข้างๆอายแล้วก็หันมามองแล้วคือหน้าเศร้าๆอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีแบบ flashback ด้วยไปแบบตอนท้ายอ่ะ กับทำให้รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาทิ้งปมไว้เนาะเพราะว่า อย่างที่ตอนท้ายอ่ะที่เออร์วินมาเห็นฉากเหมือน slide show ที่เป็นแทท อ่าเปิดแล้วก็รีบปิดไปอ่ะแล้วก็หันไปมองอะไรเงี้ยคือเหมือนเขาทิ้งปมของฝั่ง ทางตัวละครของเออร์วินไว้เนาะว่าแบบมันจะมี อะไรยังไงต่อเนาะเพราะเคยคุยแบบ to be continue อันนี้อ่านไม่แน่ใจว่า มันจะเป็น story ต่อเนื่องจากเพลงนี้หรือว่าจะเป็น story ของเพลงต่อไป ของ ATLAS เลยที่จะใช้ story ต่อกันหรือยังไงอันนี้ไม่รู้เนาะแต่ว่า เหมือนค่อนข้างเคลียร์ในในปมของตัวละครของแทดกับของอาไอแล้วแต่ว่าของเออร์วินน่ะดูยังมีความแบบ เอ๊ยยังไงนะของตัวละครตัวนี้มันจะต้องมีอะไรยังไง ต่อจากนี้อีกอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ <laughs> เมื่อกี้ด้วยความด้วยความแบบสาววายนิดนึงคือ <laughs> ช็อตที่ตอนท้ายอ่ะที่มัน flashback ที่ เออร์วินหันไป ไปหาแทดที่เหมือนรีบปิดอ่าสไลด์ที่ฉายภาพอยู่อ่ะหันไปมองเหมือนเอ๊ะ หรือว่าหรือว่าหรือว่าแบบว่าเออร์วินแทดแทดเออร์วินหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อันนี้คงไม่หรอกแต่ว่าแบบ <laughs> ด้วยความสาววายแอบแอบมีนิดนึงเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าแบบว่า story ดีนะแล้วก็การถ่ายทอด อารมณ์ความ acting ต่างๆของของ เอ็ม วี นี้ก็คือค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะแบบ สาม สาม character หลักเนาะก็คืออ่าน้องแทดน้องอาอายแล้วก็น้องเออร์วินคือชอบมากๆอย่างน้องแทดก็คือเป็นคน ดำเนินเรื่องแล้วก็ผ่านมุมมองของตัวละครของแททเนาะแล้วก็ของอาอายก็ ถือเป็น ผู้รับส่งอารมณ์ที่ดีอ่ะทั้งกับเออร์วินแล้วก็ที่แททยืนมองอยู่หรือว่ากับแททเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือกับเออร์วินอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบโอ้โห skill acting ก็ดีมากๆจริงๆก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะอยู่แล้วล่ะน้องอายนอกจากเรื่องงานเพลงงาน vocal เลย acting น้องก็คือแบบเลิศอยู่แล้วผ่านผลงานการแสดงมามากมายอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ อีกหนึ่งคนที่ก็ต้องพูดเลยว่าเออร์วินก็คือสายตาดีมากเลยอ่ะคือแรกๆก็โอเคแบบว่าแบบ acting ดีไหลลื่นแต่อันชอบ ชอบเออร์วินมากๆตั้งแต่ซีนที่แบบ ละครเวทีจบอะแล้ว เอ่ออาอายหันไปมองกับแททแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็เหมือนมีน้ำตาคลอคลอแล้วก็ที่เออร์วินหันมาแล้วแบบ คือมันเศร้าอ่ะคืออันนั้นคือแบบโหเออร์วิน เลิศมากกับแบบแค่เสี้ยวหวีอ่ะ แล้วก็อีกซีนหนึ่งก็คืออย่างที่บอกออกที่เป็นเป็น flashback กลับไปที่ เหมือนเออร์วินไปลืมของที่ stage แล้วก็เห็นแททฉายภาพแล้วก็ แททรีบปิดภาพไปแล้วก็หันไปมองอ่ะเออซีนนั้นก็คืออารมณ์แบบมาเต็มมากๆเนาะก็คือแบบว่า เออร์วินก็คือเลิศนะครับผมจริงๆก็คือเห็นเออร์วินเคยเป็นพระเอก เอ็ม วี มาก่อนนะใช่ไหมของ ATLAS ก็ เห็นความความสามารถการแสดงน้องมาแล้วล่ะแล้วก็มาพิสูจน์อีกครั้งใน เอ็ม วี นี้ก็คือต้องบอกว่าแบบชอบมากๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกคือ ชอบแทท look ใส่แว่น look นี้มากมีความ nerd nerd เท่หล่อมากนะครับผมแล้วก็ อ่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้พูดเยอะนักนะครับผมเพราะว่าด้วยความเป็น เอ็ม วี Story นะคนอื่นๆก็เหมือนเป็นนักแสดงสมทบมาช่วย support เนื้อเรื่อง Story อาจจะไม่ได้มีบทบาทมากหรือเด่นชัดเท่านะครับผมแต่ว่า ก็เป็นการทำให้เนื้อเรื่องมันแบบดำเนินต่อไปได้ด้วยความสมบูรณ์นั่นเองแล้วก็ได้เห็นซีนเต้นนิดนึงในตอนท้ายของ เอ็ม วี คิดว่า choreograph เต็มๆก็น่าจะเต้นกันทั้งเพลงอยู่ <laughs> นะครับผมตามสไตล์ ATLAS ไม่ว่าจะช้าจะเร็วเพลงจะเป็นยังไงยังไงก็เต้น <laughs> นะครับผมแล้วก็ น่าจะท่าเต้นเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะจากที่เห็นในตอนอ่าตอนท้ายของ เอ็ม วี ที่จริงเหมือนใน เอ็ม วี เขาก็แอบแทรกๆมานิดนึงแล้วก็แอบชอบท่าเต้นอยู่อันนึงเมื่อกี้ อะไรแค่เธอมีเข่าปะ <laughs> แล้วก็เป็นท่าเข่าขึ้นไป <laughs> แอบมีความตลกตลกแฝงเข้าไปอยู่เหมือนกันเป็นแบบ อาจจะตามชื่อเพลงหรือเปล่าตลกร้ายอะไรอย่างงี้เนาะก็ยังไงเดี๋ยวเราต้องรอดูแบบ performance stage ของเพลงนี้คิดว่าอย่างที่บอก choreograph มันน่าสนใจเลยทีเดียวแล้วก็ อย่างที่เขาขึ้นมาตอนท้าย เอ็ม วี ว่า to be continue อันเนี้ยต้องรอติดตามเลยว่า เรื่องจะเป็นยังไงต่อจะเป็นอย่างที่อันเดาไว้ไหมว่า ปมต่อไปอาจจะเป็นของฝั่งเออร์วินหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามเนาะหรือว่าทางเอลิส คาดเดาหรือว่าตีความคิดว่ายังไงกันบ้างสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะว่าเออคิดเหมือนอันหรือเปล่าหรือว่า คิดยังไงต่างออกไปยังไงอะไรเงี้ยมาพูดคุยกันได้เช่นกันนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับการ reaction เอ็ม วี เพลงตลกร้ายหรือว่า Bad Comedy จากน้อง ATLAS นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจออันได้ใหม่ในคลิป reaction คลิปต่อๆไปนะครับผมทั้งคอนเทนต์ของศิลปินทั้งฝั่ง T-pop แล้วก็ K-pop ด้วยเช่นกันนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ